ไม่รู้กูโดดลงมาจากรถแล้ว
บ้านแดงอะเพื่อน
อ้าวตายเลย
เอาเหรอปาระเบิดขึ้นไปแล้ว อ้าวระเบิดเด้งออกมาไอ้สัส ปาระเบิดขึ้นไปแล้ว ระเบิดไปข้างนี่นะมันโดนเพื่อนตายปะเนี่ย มีลมหลังคาเฉยเลย ล้มหนึ่ง ตายเลย คนขาวๆอยู่ ขอลองปืนใหญ่เข้าไปฆ่าดู พุ่งไปแล้ว
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม PUBG Mobile นะครับ ผมเป็นคนที่เอ่อเล่นหลายเกมนะ เล่น เยอะเลย เล่นแทบทุกเกม วันนี้ก็มาเล่น PUBG กันนะครับ จะเป็นตาแรกของ การที่กลับมาเล่นเลยนะ ในรอบหลายเดือนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนี่นานมากเกม PUBG โอเค เดี๋ยวเรา มารับชมการเล่นสดๆได้เลยนะครับ
เฮ้ยเสียงใครเลยวะ
อุ้ย
นะเสียงเสียงใคร ไอ้เหี้ย
อยากกินยา ขอบคุณ
มีพิรุธ
ท้องอืด อืม
เสียงทองเหรอ เฮ้ย เราตั้งค่าท่าทางไว้ตรงไหนวะ เออ
ไปแกล้งๆชวนคุณแจ่มมาดีกว่า
แกงๆชวนคุณ ผมไม่เล่นมา กี่เดือนกี่ปีวะเนี่ย
อืมก็เราต้องบอกไว้นะ ไม่งั้นก็อัปเดตประมาณผิดพลาด
แต่น่าจะชวนมายากอยู่นะเกมนี้เพราะว่า มันเล่นยากกว่า
อืม
ไส้กรอก
ตาแรกของเราในรอบหลายเดือน
อืม
เบอร์สามจัดเลยเพื่อนอ้าวเบอร์สี่ไปแล้วอะ
ใครโดดอะ
<laughs> ถ้าเป็นตาแรกของเราก็ให้เพื่อนแนะนำไป ตรงหอคอยนี่ ตอนนั้นเราเล่นก็มีหอคอยนี่หว่า อ่า โอเค
ไม่ได้เอาหูฟังกลับมาด้วยหมายถึงเอ่อไอตัว ตัวพ่วงของ
เฮ้ย
iPad อะ
มีมีคนมีคน
ไม่เอามาด้วย ไม่มีความฟัง
คนหรือบอทว่าไม่รู้ อยู่ๆก็โดดมาเฉยเลย
ขนาดแต่ทำไมไม่มีคน
นี่นั่งอยู่หน้าประตูน่าจะบอทมั้ง ไป หอคอยดีกว่า
คนไม่มีปืนให้เลย เอา
เฮ้ยมีคนหรือบอทวิ่งไปไกล เฮ้ยโดนหัว
อืม
red dot red dot อีกแล้ว scope ไกลยิงไม่เคยโดนอะ red dot นี่ยิงโดนดีดี
อืม
เฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
前方に敵がいるよ。
เฮ้ยตรงรถอะโอ้ยคนคนโอ้ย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 จัดเจ็บจุดจับเจ็บเจ็บ คนมั้ง
เอาปืนพกยิง
ยิงใครวะ ขับรถอะ เข้าปราสาทวะ ล้มหนึ่งตรงหน้าปราสาท
มีที่แต่ไม่หนีจะแบบนี้สอง
ชื่อภาษาจีน ล้มสองตรงเขา อุ้ยตายเลยป่ะเพื่อนตายเลยแหละน่าจะตายเลยแหละมั้ง
ดีค่ะ
เพื่อนจะปืนจะปืนลั่น
อืม
เฮ้ยนี่ไอ้จุดตายของเรา
แค่โดนยิงหัวหรือเปล่าหา
นี่แหละ ตายเพราะนี้แหละ เสียงปืนใครวะ
โอ้กูถืออะไรโอ้
อันซ้ำเหรอ
อันนี้คนอ่ะไม่ใช่คนน่าจะเป็นบอทมันเดินมาแบบมันเดินตรง
อืม ตรงนั้นมีศพแล้วใช่ปะ
มีศพมีศพ
โอเค แต่ว่าตีนี้น่าจะหมดแล้วแหละ
อันนี้น่าจะศพคน
เฮ้ยอะไรอะ ได้อะไรมาวะ คืออะไร เปลี่ยนรูปแบบบล็อกกำแพง อ๋อสร้างกำแพงกันบังไง ทำไงวะ
อืมกูไปดูอะไรมานี่
น่าจะเป็นเหมือนตอนแพทน้ำแข็งแน่เลย
ไม่บอก พูด
อืม กูใช้เล่นจนหมดโอเค เฮ้ยมีกล่อง เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ กระเป๋า กระเป๋าอะไรวะ เฮ้ยสะพายยา กระเป๋าอะไร ลำเลียงฉุกเฉิน มันคืออีหยังกดใช้เลยเลย ใช้ไม่ได้ อ๋อปล่อยบอลลูน โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ใครยิงกูวะ ไม่รู้โอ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 ้เจ็บเจ็บไม่รู้กูเจ็บอยู่
คนแน่เลยเฮ้ย
มองไม่เห็น
เก็บเสียงด้วยอืม
มันวิ่งมาชาร์จกูวะ
อืม เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ล้มหนึ่ง ตายเลย
โอชมพูปะโอเคสวย
ชมพูกับตัวฟ้า ดูชื่อก็แบบ เล่นเป็นนั่นแหละ โอ้โห
เป็นเป็นมันหันมายิงกูอย่างไวเลยทีนี้
ถังน้ำมันทิ้งไป ก็จะเอามาระเบิดคนเล่น โอ้ที่ฟาร์มเยอะหรือเปล่าตรงนี้ ทำไมกูเป็นบล็อกนี้วะ
เออนั่นดิมันเอาเขาตั้งใจหรือว่ามันอะไรบล็อกไมค์ครับอ่ะ
<laughs> กูว่าไม่ใช่เขาตั้งใจแล้วเขาได้เห็นเหมือนกันหมุนแล้วบ้าง airdrop
ไม่เขาตั้งใจหรือเปล่าเขาน่าจะตั้งใจนะไม่งั้นเราไม่เห็นอย่างนี้หรอก
เฮ้ย flare gun ที่ปืนเรียกตีนนะ
เออมันเป็นเป็นสไตล์
ไข่ติ้งโอ้ลงมาตรงแบบพอดีเป๊ะ เก็บ กอซ่า <laughs> เขายิงปืน airdrop ไปแล้ว เดี๋ยวตีนกำลังมาถึงมัน ในไม่ช้า คูณหก
เฮ้ยปืนของกู
ปืนอร่อย เอา airdrop ลงแล้วนี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
<laughs> ยังยังยังหยอกหยอกหยอก เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เราไปใส่เงิน
อันนี้ปืนพุ่งหรือเปล่าปืนใหญ่ ว่าใช่
ไม่ได้
ยกเลิกยกเลิก
เอ้า มันเป็นเยอะมาก
วางไหนเพื่อนยิงเพิ่มดิเพื่อนยิงขึ้นไปเลยเพิ่งยิงไปเมื่อกี้เนี่ยยิงมาเลยเอ้ย เราลงนี่แหละเดี๋ยวตีนก็มาหาเอง
เอออยู่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละประมาณนี้
<laughs>
<laughs> อยู่ตรงนี้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่กันไหนเลยนะ
กำลังเปิดเซ็นเซอร์คืออะไรวะลองยืนเหยียบดูดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะปืนใหญ่ what the fuck
อ๋อดับของนี่เอง อันนี้คืออะไร
มันนี่แบบ
คืออะไร airdrop ยักษ์ เฮ้ยเสียงเท้าคน โอ้โห อันนี้ bot วะเนี่ยทำไมมันมาเยอะจังนะ bot หรือคนวะ
ออกยังไงอะ
คือวิ่งมาพร้อมกัน
ไหนอะ
หลังต้นไม้มี โอ้โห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 
ตายหมดแล้วนี่
อืมแต่
หลังต้นไม้มีอะตรงนั้นน่ะ
Watch out!
เห็นคนขาวๆอยู่ ขอลองปืนใหญ่ไปฆ่าดูดิ พุ่งไปแล้ว
前方に敵がいるよ。
<laughs> เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้แต่กูเกือบตาย เวนเลย ว่าแต่ไอ้ดอกเพื่อนลงมาอย่างกำลังลงหัวเพื่อนพอดีเลยอะเบอร์สี่นี่หว่า
ไม่ถูก
เฮ้ยเสียงเท้าปริศนาหรือเปล่า
ไม่ว่ากูเล่นปืนนี้นะ ไม่
ใช่ใช่มีเสียงเท้าปริศนา ตายเลยตายเลย
Watch out! Watch out!
น่าจะมีปืนดีๆนะมั้ง เออเสียงอะไรครับเสียงอะไร <laughs> ปืนอะไรไม่รู้ อุ้ยตกใจบอท ปืนกระเป๋าสามเต็มเลยตรงนั้นน่ะ
Watch out!
ใคร ใครไม่มีกระเป๋าสามก็ตรงนั้นแหละทั้งสองกระเป๋า
กระสุนเขียวมันเยอะดีว่ะ
อืม
กูจะเล่นดีไหม
เฮ้ยเสียงปืนวะ ใช้ ไหนวะ
Marked a location.
ยิงจากไหน
I got supplies.
อ๋อนู่นไงกลางทุ่งหญ้า โอ้ปืนดีดปืนดีด เออไม่ตุยมันไม่ตุย เห็นที่ถนัดดูกับไม่ถนัด อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ยิงไม่โดนเอาได้ไง เรียบร้อยหัวแตก
เสียงว่า
อะไรวะ เอามาขึ้น
ไม่ปืนใหญ่ไง
มันขึ้นไปข้างบนนะ
อืม
โอ้ยกู เอือ
อืมไม่ได้นี่
เฮ้ยมีคนมา
ยังไม่
คนหรือบอทวะ
แล้วกูไปพื้นถืออูซี่ยิงระยะนี้โอ้ my god
น่าจะบอท
เอ้า เย้ได้แล้วหนึ่งคิว
เย้ ได้แล้วหนึ่งคิว
เย้ หัวนะไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยมีเสียงเท้ามาอีกวะ
ยิงไม่บอก ทำไมมันเจอกันดีจังกูไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ยเสียงทำไมมันรัวจังอะ มันเพิ่งเกิดมาแล้วมันมันอยู่ตรงนี้เต็มเลย เมื่อกี้ก็ โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
เราอยู่ตรงนี้มันเลยเกิด
ชักไม่แน่ใจแล้วว่าอันไหนคนอันไหนบอท <laughs> ใช้เก็บเสียงต่อไปแล้วกัน ใช้เคสดีกว่า เทสกระสุนพร้อม
I need a grip.
อืมไม่รู้
เฮ้ย เสียงเท้าบอกว่าในบ้าน เหมือนได้ยินเสียงเท้าเลยวะ
อืมนั่นไงนั่นไงชุดม่วงๆอยู่ชั้นสอง
คนวะเพื่อน
คนไม่คนไม่รู้กูโดดลงมาจากรถแล้ว
บ้านแดงอะเพื่อน
อ้าวตายเลย
เอาเหรอปาระเบิดขึ้นไปแล้วนะ อ้าวระเบิดเด้งออกมาไอ้สัส <laughs> คนเดียวเหรอวะ ตุยเย่
บอดบอด บอดโดนขังอยู่ในบ้านนะออกไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ เหลืออยู่สิบเก้าคน เหมือนก็เห็นรถดรอปแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอวะ นี่ไงอ๋อนี่ไงเพื่อนเราแหละ
Marked a vehicle.
โอเค
บอกเนี่ย
Watch out!
เพื่อนเจอคนแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มันเสียงบ้านข้างหลังอ้าว เพื่อนบอกอยู่ในบ้านนี่ว่ากูขับเลยมาแหละ บ้านหลังไหนไม่รู้ หาเสียงเท้ากัน หลังไหนวะ เฮ้ยนี่อยู่นี่หลังนี้แหละ ปาระเบิดเข้าไปแล้ว ระเบิดไม่ข้ามอีกแล้วมันตนเพื่อนตายปะเนี่ย อยู่ลงบนหลังคาเฉยเลย ใครปาระเบิด <laughs> กระทาตี ให้คนนั้นดักหน้าบันได ดีนะไม่โดนระเบิดตุยไปด้วยฮาเลย ปาระเบิดเด้งออกนอกประตูสองรอบแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ทำไมมันอยู่คนเดียววะมัน
Watch out!
มันไม่ได้ตายเลยมันดาว
Watch out!
ยังไง เอื้อหลังแอน ดาวนี่วะ เหยียบ แบะอ้าวเหยียบไม่โดน เอ้ยว่ามึงเปิดโปรไว้เดี๋ยวมึงเห็นเยอะจังวะ ยังไงยังไง
อย่าว่าแต่เพื่อนเลยมึงก็เหมือนเปิดโปรเหมือนกัน
อ้าว
อุ้ยทำไมยิงแค่นั้นตายนะมันรัดไป
เปิดโปรแล้ว อ้าวโอ้ยเปิดโปรเนี่ยโหมึงยิงหมดเลย
มันเป็นบอทหรือเปล่าทำไมมันเจ็บตรงนั้นนะ
<laughs>
นี่ด้วย
เหลืออีกห้าตัว เป็นไปได้นะเพราะเราเพิ่งเล่นตาแรก
Watch out!
อืม
ยังเจออีกเลย อะไรยิงอะไร
คน
บอท
อันนี้ยิงไม่เจ็บเลยน่าจะบอท
บอท มันตรง เก็บแอร์ดรอป
อีกสามตัว ปล่อยรถไหลดื่มน้ำไม่ได้แล้วเหรอวะ ไม่ได้แล้ว
อ่ะรถขับรถขับ
Watch out!
โอ้ยโอ้ยบอทบอทขับรถบอทขับรถ
ขึ้นเขา
บอทขับรถ
กดขับรถว่ะ
เอ้ย บอทขับรถ บอทขับรถ
รถจะตู้มาแล้ว
Watch out!
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย รถมันจะตู้มแล้วมันนั่งอยู่ในรถ
มันอยู่ไหน
มันนั่งอยู่ในรถ
ไม่ลงเหรอ เนียนเหรอ เอาชิบหาย
เจ็บเนี่ย
เจ็บดิ ไปเว้ยไปรุ่นเอื้อเราจะตุย เราจะต้องตายด้วยกัน เอื้อเอื้อ
หน้ามืด
รอดเฉยเหลืออีกตัวเดียว
Thank you.
ตุ่ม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 ตาย โอ้ย โอเคจบแล้ว เจอบอทขับรถไม่ลงรถเห็นไหม เขาไม่ได้ใช้อันนี้เลย
เป็นยังไงบ้างครับกับการที่กลับมาเล่น PUBG Mobile ในรอบหลายเดือนของผม ถ้าหากว่าชอบหรือสนุกไปกับผม ก็สามารถกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ